3 อัน
เม็ดเดียวอยู่เม็ดเดียวอยู่เจิดเม็ดเดียวอยู่
นะครับ โอ้โหดูครับแล้วเปิดนะครับอโลเข้ามาแล้วนะครับ
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ยเทอร์โบได้อยู่เม็ดเดียวเจิดเม็ดเดียวใส่ลงมาทางซ้ายแต่ว่ายังไม่ได้ครับยังเป็นอายูเคที่กลางไอ้วอยังสวนกลับมาได้อยู่
โอ้โห
โอ้โหแล้วเม็ดเดียวจริงๆ
โดนไปหนึ่งหัว
บอกแล้วลูกซองมันจะมาสู้อะไรกับดีเกินผมพี่อาร์ต
แหม นะครับ
คมมากเก่งมากเจิด
ยอ มช็อตนี้ยอม
เก่งมากเจิด
นะครับ
แสดงไว้ที่ Battle Royale เล่นไม่ได้นี่คือเราเก็บฝีมือใช่ไหมเจิด เอาอะไรครับมาตรงนี้บ้าง
นะครับหมวก3เกาะ3นะครับแล้วก็ปืนยิง1นัดนะครับ ยิงกันนัดเดียว เข้าหัวก็คือรู้เลยนะครับ
ครับ สายไฮไลท์ครับโอ้ก็เพลินดีเหมือนกันนะผมเนี่ยจะไม่ค่อยได้เป็นคนที่ติดตามสายไฮไลท์ขนาดนั้นแต่ว่ามันดูแบบมันดูบีบคั้นมันดูกดดันนะครับ
ใช่เพราะมันคือการแข่ง 1-1 นะครับแล้วพลาดจังหวะเดียวคือจบเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องมีทักษะการวาง ice wall ที่ค่อนข้างต้องแบบเฉียบคม
แล้วตรงนี้นี่จะดำเนินไปยังไงครับพี่อาร์ตครับ
นี่ครับก็เลือกส่วนใหญ่เขาจะเลือกเล่นกันจุดที่เป็นแบบลานโล่งๆนะครับเพื่อที่จะสามารถเข้าทำจากทางไหนก็ได้แล้วก็วาง ice wall ที่ตรงไหนก็ได้
ครับ
นะครับทางนี้จังหวะนี้ก็เลยเลือกมาที่ตรงลานตรงนี้นะครับแล้วก็พยายามหา ice wall วางจังหวะดูโดนยิงมาหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับยังยิงไม่โดน นะครับ
ทีเดียวเท่านั้นครับทีเดียวเท่านั้นครับพี่อาร์ต
ก็พยายามวนขวากันนะครับเข้าเหลี่ยมขวาจะได้ เหมือนกับมุมยิงง่ายกว่านิดนึงนะครับในการเข้าเหลี่ยมทางขวา
มาแล้ว
อุ้ยยิงไปครับจังหวะนี้ก็ยังไม่โดนครับยิงไว้3นัดตอนนี้ยังไม่เห็นกระสุนออกจากปากปืนของ RUOK เลยนะครับเขาบอกขอนัดเดียวหรือเปล่า นะไม่คิดเยอะ
นาที 4ครับนาที 5
ยังไม่โดนนะครับ เป็นการแข่งขันที่
ปีแล้ว
โอ้ยปีนขึ้นมายิงแล้วจังหวะนี้แต่ยังไม่โดน ต้องถอยออกมาตั้งไอซ์วอลก่อนครับ
อุ้ยลุ้นน่ะลุ้นแล้วไอ้วอลมันขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยครับแล้วยูเคขอแค่ทีเดียวจังๆยังไม่ได้ยังดวลกันอยู่เวลาบีบเวลาบีบกำลังจะครบตรงนี้ครับเวลาที่เราจะบีบวงกัน
โอ้ยโดนเข้าไปจังหวะนี้120ครับ อยู่โอเคครับ
ทีเดียวลูกทีเดียวลูกเจิดสบายสบายปล่อยไปอ่ะแล้ววงมันเคลื่อนนะครับเพราะว่าครบแล้วครับเวลาที่จำกัดไว้ตอนแรกครับแล้วกำลังค่อยๆฟื้นฟูเลือดตรงนั้นมาครับผูเลอเทอร์โบ ทีเดียวถึงใจ
ยังไม่โดนครับ
ทีเดียวแล้วตัวยูเคเจอกันตรงนี้แล้วกลายเป็นว่ายูเคเหมือนจะได้มุมยิงที่ดีกว่าครับเราเข้ามากดใส่หัวเรือเทอร์โบยังหลบได้ครับพี่อาร์ครับ
นะครับ ระยะมัน โอ้ระยะเมื่อกี้นะมัน damage มันขาดไปนิดนึงครับและเรียบร้อยครับโอ้โห โดนไป1-1นะครับก็เรียกได้ว่าสมศักดิ์ศรีนะครับต้องบอกว่าซองควงเนี่ยบางทีเวลายิงแล้วระยะไม่อยู่ระยะกลางหรือไกลไปนิดนึงเนี่ย damage มันอาจจะเข้าไม่เต็มนะครับต่างจาก DE นะครับหรือว่า Desert Eagle ที่ยิงระยะไหนเข้าหัวคือร่วง
ครับแต่เมื่อกี้นี้ถ้าเกิดเป็นระยะประชิดกันแบบวิ่งผ่านกัน RUOK ยิงได้ดีกว่านะดีกว่านะครับ
ใช่นะครับ
เมื่อกี้เจอก็ถือว่าลั่นไกลไปเยอะด้วยแต่ว่าปิดบัญชีไม่ลงนะครับ
จังหวะนี้ครับเจอนี้เปลี่ยนแล้วนะครับใช้ซองควงเหมือนกันนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าซองควงใครเนี่ยจะแม่นกว่า
ครับ ลุ้นครับในพื้นที่ตรงนี้ครับ ถ้าแข่งขันกันเวลาครบเนี่ยมันก็วงก็จะเคลื่อนที่ด้วยนะครับ
เหลือพักนี้แอบพักยากนะไฮไลท์เนี่ยต้องบอกว่า
ใช่ครับ
เขาไว้กันที่จังหวะเดียวอะนะจังบางทีเราแบบดูไฮไลท์เนี่ยก็คือส่วนใหญ่แบบตั้ง ice wall ตั้ง ice wall กันนะครับมันทำให้แบบ การพากย์ลำบากนิดนึง
เมื่อกี้เจอช่องนะเมื่อกี้เจอช่องแล้ว
โอ้ยเรียบร้อยครับ
เปิดไปก่อนครับแล้วใส่ไปยูเคเจ็บเจ็บเมื่อกี้นี่ช่องขวายูเคเปิดเต็มๆครับเจิดก็ยัดเข้าไปช่องนั่นเลยครับพี่อาร์ต
หายไปครึ่งหลอดนะครับแต่ตอนนี้ก็พยายามพันยากลับขึ้นมาอยู่
ลั่นไปอีกหนึ่งลั่นไปอีกหนึ่งแต่จังหวะ
และโอ้ยสวนกลับมานะครับ
คือถ้าเกิดเป็นจังหวะวิ่งสวนกันแบบนี้ครับเหมือนอายุเคจะทำได้ดีกว่าแต่ว่าถ้าเกิดหาจังหวะยิงระยะกลางระยะไกลเนี่ย เจอทำได้ดีกว่าครับก็เป็น2-1อย่าลืมครับเราแข่งขันกันแค่ best of 13นะครับเท่ากับว่าใครขึ้น7ก่อนคือจบเลย
ผมว่านะเอาจริงๆ RUOK เขาอาจจะอ่อนให้เกมแรกเพราะว่าคุณไบร์ทบอกขอไว้ 7-1 ก็เลยแบบเอ้ยเกมแรกยอมไปก่อน1แล้วเดี๋ยวเอามา7
หล่อหล่อเป็นอย่างนั้นหรอ เจอเอาหน่อยเว้ยเอา7-2ก็ได้อย่างน้อย <laughs> ไม่ต้องโดนขิงไว้เจอ มาครับพื้นที่ตรงนี้อ้าวแล้วเจอได้ข้างบน เจอได้ข้างบนโอ้แต่ว่าเขาก็วิ่งมาไวเหลือเกินครับแล้วเขามีไอวอลไม่จำกัดครับ RUK อย่าไปวิ่งสวนเขาวิ่งสวนเขาโดนเขาอัดเอาแล้วหัวเรือสวนอีกแล้ว
แล้วอุ้ย
2-2ตามคำทำนายครับเจิดเก่งมาก
เมื่อกี้คือ RUK ยิงได้ก่อนนะแต่ damage มันเข้าไม่เต็มนะหายไปแค่ครึ่งหลอดนะสำหรับตัวเจิด
ครับ ไม่แน่เจิดอาจจะปล่อยให้2ราวก็ได้นะพี่อาร์ตมันจะได้ไม่ต้องเป็น 7-0 7-1ไงมันได้เป็น
นะ
7-2ให้ปะล่ะ
ต้องดูไป
ดีมากเจิดนี่เป็นราวแรกเลยที่วิ่งสวนตัวกันแล้วเจิดยิงได้แม่นกว่านะครับ ภาคยากอยู่คือมันเป็นแบบจังหวะเดียวอ่ะคือเราก็ต้อง จะออกขวาไหมหัวเรือนี่แหวกกลางนะครับอ๋อไม่แหวกกลางมาข้างๆเหมือนกัน
จะออกมาอย่างที่บอกครับเขาจะเลือกเล่นในโซนที่โล่งนะครับแบบไม่มีเครื่องกีดขวางเพื่อที่เหมือนจะวัดเขาเรียกว่า
ครับ
วัดเทคนิคกันนะว่าแบบไม่ต้องมีอะไรมากั้นเลยเจอกัน 1-1 ใครจะเป็นคนที่ยิงได้แม่นกว่าเทคนิคดีกว่า
สวัสดี
โอ้ยไปจังหวะนี้
แต่จริงๆตัวของเจิดเนี่ยเหมือนจะหาจังหวะยิงได้มากกว่านะเพียงแต่ว่าจะเข้าไม่เข้าเนี่ยว่ากันอีกหนึ่งทีครับในขณะที่
ใช่ครับ
RUK เขาจะอดทนแล้วก็รอคอยอย่างใจเย็นเพื่อหนึ่งนัดปฏิหารตรงนั้นสะบัดไปก่อนเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ตายติดไอวอลกันมาตรงนี้แล้วอุ้ยเกือบจะหาเจอครับพี่นัท
โอ้ยหันไป
จังหวะที่ RUK ไล่มาแล้วไม่ได้กลางไอวอลหัวเรือรอเล็งอยู่เหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้แล้วบีบให้ออกทางขวาไปตรงนั้นจะมีจังหวะแค่พริบตาเดียวที่เขาจะได้วิ่งสวนกันครับหัวเรือเลือกออกซ้ายหมุนซ้ายมาแต่มันไม่เข้าข้อเท่าไหร่ยิงโดนไปแล้วทางด้านยูเคเจ็บมากๆแต่ว่าฟื้นมาแล้วครับ
เข้าแว็บ ไป
โดนยิงไปนิดเดียวครับพี่อาร์ต
อย่างที่บอกไปว่าซองควงเนี่ยมันอาจจะเข้าไม่เต็มนะครับคือมันจะยิงง่ายกว่าพวก
ปุ๊บ
Desert Eagle แหละแต่ว่า damage ที่เข้าอาจจะโดนแค่บางจุดบางส่วน
นี่ไง
เปิดอาโลเข้ามาแล้วครับสำหรับหัวเรือเทอร์โบไอเจอของเราแล้วเจอมุมจังหวะนี้โอ้โหสวนกันไปยังไม่โดนครับแล้วหายไปครึ่งหลอดครับสำหรับ
นี่ไง
RUK เจอจะนำเป็น 3-2 ได้หรือเปล่า
เอาแต่ว่าเข้าไปเล่นในพื้นที่ที่มันมีที่กีดขวางเยอะแล้วนะครับอาจจะไม่สะดวกในการที่จะอ้อมซ้ายอ้อมขวาขนาดนั้นแต่ว่าก็เป็น RUK ที่บีบพื้นที่ให้ตัวเจอเข้าไปตรงนั้นโอ้โหเมื่อกี้มีจังหวะที่นิดเดียวที่ทะลุช่องได้ครับยังมีโอกาสอยู่เลือดกลับมาเต็มทั้งคู่ RUK กลางให้วอลไล่ไปเรื่อยๆหัวเรือเทอร์โบหาช่องโอเคมียิงแซ่ไปนิดนึงครับ RUK แต่ว่าก็ยังไม่โดนเหมือนกันแล้วมันหมดเวลาแล้ววงกำลังจะเลื่อนวงกำลังจะเคลื่อนมาแบบนี้เข้ามาในโกดังมาหัวเรือเทอร์โบออกขวามาเจอต่อขวามาหันกลับไปยิงเจอ
อุ้ยจังหวะนี้ครับยิงได้แต่ยังไม่โดนครับ RUK เลือกวนออกมาด้านนอกครับที่เป็นพื้นที่โล่งครับแล้วก็ดักจังหวะเจออยู่ยิงไปจังหวะนี้2นัดยังไม่โดนเหมือนกัน
ครับ สะบัดรัวแล้วเริ่มสะบัดรัวแล้วมีช่องอยู่ช่องเปิดนิ่งไว้นิ่งไว้แล้วออกมาทางขวาไม่มีใครแล้วนี่แหละจังหวะนี้ได้สวนกันมาแล้วหัวเรือเทอร์โบเกือบจะร่วงครับต้องพันยาก่อนเลย
เลือดเหลือ9 นะจังหวะเมื่อกี้
จังหวะสวนนิดเดียวครับคือพอช่องมันเปิด
แล้ว RUK บอกว่าไม่ปล่อยนะพยายามหาทางไล่อยู่นะแต่ยังไม่มีจังหวะยิงโดนสวนกลับมานัดนึงเหมือนกันเข้าไป40ครับแล้วหัวเรือเทอร์โบเลือดเริ่มรีกลับมาแล้วครับจังหวะนี้ นะครับ
ได้อยู่เจิด
โอ้โหแล้วสวนกลับมาสวยงามจริงๆ
คือสายไฮไลท์เนี่ยเวลาเขาช่องเปิดคือมันเปิดทั้งคู่
ใช่
มันเปิดทั้งคู่เพราะเขาจะแบบเอาดักไอวอลตัวไปสุดมุมมาแล้วสุดท้ายก็คือวัดว่าใครแม่นกว่าแค่นั้นนะครับดังนั้นในช่วงที่เราจะยิงเขาอะก็หมายความว่าเขาก็ยิงเราได้เหมือนกัน
ใช่นะครับเมื่อกี้นี่
อุ้ยมันนะ
โอ้โหเลือดเหลือ9นะจังหวะนั้นนี่โดนไปเกือบตายนะแต่ไม่ตาย
เฮ้ยแต่ผมว่ามันนะผมว่าเอาไปแข่งไปอะไรได้นะ จริงมันแบบมันบีบหัวใจอะ
ใช่นะครับมันเรียกได้ว่าแบบจังหวะเดียวพลิกชีวิต
ครับ
นะครับเกมนี้
ดีมากเจิดออกนำครับขอแค่4ราวครับเจิดจะพักงานครับคว้าชัยชนะในวันนี้
นะครับเนาะเจอจะได้นอกจากพังงาได้พักงานด้วยนะครับ <laughs> อะไรที่โดนแบนหยอกหยอกหยอก
ไม่เป็นไร เจิดไม่แพ้ไม่เป็นไรโดนแบนเราก็ได้ชื่อว่าเป็นราชาไฮไลท์แหละถ้าอย่างเงี้ย
แซวเล่นแซวเล่นนะครับเราไม่มีการแบนไอดีเพื่อนถ้าไม่ทำผิดนะครับยกเว้นมาขอ
ครับ แล้วยกเว้นหมั่นไส้ส่วนตัวเราเล่น
ไอ้
ไม่มี
แล้วก็มาโซนโล่งๆนะครับ
ครับ โหบีบหัวใจจัดครับเราเล่นกันอยู่ RUK ก็เริ่มจะกดดันเหมือนกันนะครับเพราะว่าโดนเจิดเนี่ยเอาไป2ราวรวดเลย สะบัดไหมมุมนี้
สวนไปจังหวะนี้
อุ้ยช้าไปหน่อยเราวิ่งสวนกันมาเฮ้ยช้ากันทั้งคู่ช้ากันทั้งคู่ครับไม่น่าเชื่อครับปกติมันต้องวัดกันไปแล้วแล้วตรงนี้สะบัดกันมาอยู่ RUK เหมือนจะบุกมากกว่าครับตัวหัวเรือเทอร์โบหลบมาสำหรับเจิดเกมซิ่งขังตัวเองไว้อยู่ในนั้นนี่ก็มีโอกาสโดนไปเป้านิ่งอ้อมมาทางขวาสะบัดไปยังไม่โดน RUK ยังกระโดดหลบไปได้แล้วกลายเป็น RUK ที่ตรงนี้ต้องถอยแล้วหัวเรือเทอร์โบอ้อมขวามาได้ยิงแต่ว่าโหไอวอลมาก็ไปดอกเห็ด
แล้วกลับไปสวน ยังไม่โดนครับ
ยังไม่โดนครับยังไม่ตัดสินแต่ว่าก็เป็นช่วงที่ RUK จะได้บุกกลับมาเหมือนกันแล้ววงมันบีบมาเรื่อยๆใกล้จะหมดเลยครับเหลือ22วินาทีครับ ก่อนที่วงจะเลื่อน ก่อนที่ไส้จะเลื่อนต้องไปโรงพยาบาล อันนั้นเป็นโรคอันนั้นเป็นโรคแล้วยูเคจะได้ไหมหมุนมาเจอก่
โอ้ยสวนกลับไป
อนใครเจอก่อนเป็นเจิดครับ
โอ้เอายูเกนี่ส่วนใหญ่เขาจะได้ยิงก่อนนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าพอมันไม่โดนหรือโดนไม่เต็มเนี่ยโดนสวนกลับมาโดยเจิดนัดเดียวนี้คือร่วงไปเลย
ใช่ครับ ตอนนี้ที่เห็นอย่างเงี้ยคือประมาณ3ราวแล้วที่เจิดทำแบบนี้มาได้ครับเพราะตอนแรกเป็น
ใช่
RUOK ที่แซงนำไปก่อนเป็น 2-1 แล้วเจิดได้มาเป็น3ราวรวดตอนนี้แซงมาเป็น 4-2 อาจจะต้องเยือกเย็นกว่านี้หน่อยหรือเปล่าครับเพราะ RUOK ก็มีบางจังหวะที่บุกเยอะเกินไปหน่อยเหมือนกันครับ
ส่วนใหญ่เขาจะโดนจังหวะสวนมากกว่านะครับที่เห็นอยู่ในการเล่นรอบนี้
ครับ ก็ถือว่ากลับตัวที่ดีครับเจิดเกมซิ่งกับตัวมาสะบัดยิงเพราะมีหลายช็อตที่ผมไม่คิดว่าเขาจะโดนแล้วนะแต่ว่าพอกล้องขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเขาที่ได้แต้มไปครับ อีก3ราวเจิดเอ้ยจบเลยอย่าให้มันบีบคั้นกดดันไปมากกว่านี้ ความเงียบครับดูครับขึ้น ice wall มาครับ ซ้ายเจอไหมขวาออกมาหัวเรือเทอร์โบ บุกครับรอบนี้กลายเป็นหัวเรือเทอร์โบที่เป็นฝ่ายบุกครับอายุโอเคเลือกที่จะเป็นฝ่ายรับแล้วจะรอสวนบ้างออกมาซ้ายหาช่องยิงเหมือนกันเมื่อกี้เกือบจะเจอช่องครับช่องกำลังจะเปิดแต่ว่ายังไม่มาหัวเรือเทอร์โบขยับไปประชิดตัวเอา ice wall ชนกันไว้ลานไปช็อตนี้ไม่มีอะไรครับเพราะว่าระยะมันยังไกลเกินไปครับพี่อาร์ต
เดี๋ยวแต่ว่าความมั่นใจที่พกมาเต็มเปี่ยมนะสำหรับเจิดในเกมนี้นะครับก็เดินไล่เลยครับ
ครับ
โอ้โห
ไม่วาง ice wall ด้วยครับ โอ้โหช็อตเมื่อกี้มีบางจังหวะวินาทีที่ไม่วาง ice wall ก็เหมือนจะเปิดช่องให้เขาเข้ามายิงแล้วจะรอสวนเหมือนกันสายไฮไลท์แล้วตัวมา
โอ้เนี่ยโดนไปก่อนแล้วแต่ไม่ตายนะครับวันนี้อันตรายมากนะครับ
ครับ
ครับอายุโอเคจะเป็นคนที่เปิดได้ค่อนข้าง เปิดก่อนได้ค่อนข้างบ่อยนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าโดนสวนมาตลอดจังหวะเมื่อกี้ก็เปิดไปไม่ดาวยังดีที่เจิดยิงกลับมาไม่โดนครับ
ครับเจอเรื่องที่จะล้อมไม่วอลตัวเองเพื่อพันยาก่อนนะครับเมื่อกี้น่าจะเห็นว่ามันไม่มีช่องแล้วบีบเข้ากำแพงบ้านแบบนี้ปิดรั้วมากระโดดใส่กระโดดยิงแต่ว่าทางหน้ายูเคเอาได้ขังเหมือนกันแต่ว่าตัวเรือเทอร์โบจะหาจังหวะนี้จะอ้อมไปแต่ว่ามันติด ice wall ตัวเองครับต้องเลือกเล่นอยู่ในมุมตรงนั้นก่อนแล้วเลือกให้ทางหน้าตัวยูเคเนี่ยขยับเข้ามาหาออกมาดักตรงนี้เหมือนกันมีช่องเปิดนิดนึงแต่ว่าก็ติด ice wall ของตัวอายุโอเคครับแล้วขยับมาจะยิงเจิดเจิดยังหลบมาได้เข้ามุมบ้านต่อเหมือนเดิมออกมาขวามุมนี้แหละเจิดเอ้ยโอ้โห
โอ้โห
คมจริงๆไอ้ลูกพี่ไอ้น้องพี่ ไม่รู้จะเรียกอะไรเลยเก่งเหลือเกินไอ้เจิด โอ้ยมันเป็นช่องเดียวเลยครับ
เอาหน่อยเอาหน่อยอายุโอเคเสียชื่อหมดนะครับ
คือเมื่อกี้พอกล้องจับมามันเป็นช่องเดียวเลยมันเป็นช่องที่ไอ้บอลมันไม่มีแค่วินาทีเดียวเลยครับ
ใช่นะครับต้องตาไวมือไวนะครับ
มาใช่
คิดไวทำไวเล่นไวมากๆนะครับ
โอ้เก่งมากเจิดโอ้สมแล้วที่คนดูเป็นหมื่นนะ
ไฮไลท์นี่แหละโอ้โหยับ
โอ้โห
โดนยิงยับ
แบบมันเป็นเสี้ยววิจริงๆมุมเดียวจริงครับเมื่อกี้ แล้วก็เป็นเจิดที่ทำได้ครับเจิดเกมซิ่งกับหัวเรือเทอร์โบนี่คนเดียวกันนะแฟนๆน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ
แต่ถ้าเราไปดูในจอเขานี่คือแบบโอ้โหมองไม่ทันนะครับเพราะว่าเขาตั้ง ice wall สลับลากหัวตั้ง ice wall สลับลากหัวนี้
บุกแล้วบุก แล้วบุกใส่มาศึกเพื่อนรักศึกเพื่อนรักอายุเคได้ระเบิดฟอร์มก่อนแต่ว่าพลาดไปครับพี่ยาครับ
ยิงโดนไปครึ่งหลอดอีกครับสำหรับอายุโอเค แหม
นี่ไงช่องนี้ไงเจิด เมื่อกี้จริงวิ่งสวนกันแล้วแต่ว่ากลับตัวมายิงไม่ทันยังได้อยู่ยังได้อยู่โดนบีบออกไปขอบนิดนึงเหมือนกันครับตัวของเจิดเกมซิ่งอ้อมออกขวามาได้ไหมได้ไหมแล้วยูเคเจอได้ยิงกดมายังไม่ได้เหมือนกันครับเมื่อกี้ยูเคกด
โอ้จังหวะนี้
scope มาไม่ลง หัวเลอเทอร์โบมีโอกาสได้ยิงแต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้กดนะครับเปิดเรดิโอมาก่อน ขึ้นไปบนบันไดมีช็อตให้ดักแต่ว่าเหมือนความมั่นใจของเจิดเกมซิ่งจะเยอะขึ้นเรื่อยๆครับนี่ช่องนี้แต่ว่าก็ไม่โดนครับเจอยูเคเอา ice wall บังไว้ได้แล้วยูเคจะยิงขึ้นมาเหมือนกันยิงขึ้นมาเหมือนกันแต่ก็ติด ice wall ของเจิดครับ หลบเข้ามาเล่นในบริเวณพื้นที่ข้างใต้ตรงนี้แล้วไต่ ice wall ไล่เลยไต่ ice wall ยิงเลยแต่ว่าไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่นะครับจริงๆเมื่อกี้เปิด2ช่องเลยครับ
ต้องบอกว่า First Shot RUOK ดีกว่านะครับแค่ยังปิดไม่ได้เท่านั้นเองและจังหวะนี้โดนไปแล้ว 3-5 กลับมาได้
ครับ ไปพลาด ยังได้อยู่ยังกลับมาได้อยู่กลับมาได้อยู่ไปพลาดในช็อตที่ปี ice wall ยิงตรงนั้นนะครับถ้าเกิดได้ก็น่าจะได้ไปแล้วครับหูเจิด มันบีบหัวใจนะเพราะว่า UOK เขาเหมือนได้ความนิ่งความเยือกเย็นกลับมาแล้วด้วยครับ first shot ดีกว่าจริงๆครับในหลายๆจังหวะคือกลายว่าเหมือนตัวของเจิดเนี่ยจะใส่จังหวะยิงจำนวนครั้งเยอะหน่อยกับจำนวนครั้งที่เคาน์เตอร์นะครับในขณะที่ตัว UK เนี่ยขอแค่ทีเดียวเน้นๆนะ
ใช่ครับก็เป็นสไตล์การที่แตกต่างกันนะสำหรับ2คนนี้
ครับ
อันนี้ก็น่าจะเล่น ที่ลานฝั่งขวา ครับที่เป็นลานโล่งๆเจอนะครับ
ซึ่งเล่นแบบนี้ผมว่า UK เล่นดีแล้วนะไม่งั้นถ้าเกิด UK ไปบุกก็มีโอกาสจะโดนตัวของเจิดสวนได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
ต้องรอให้เขาบุกเข้ามาแบบนี้ครับแล้วสะบัดมาเจอโอ้โหเมื่อกี้จริงๆเป็นช่องเลยนะครับแต่ว่ากดไม่ลงกันแล้วหุ่นเทอร์โบได้ช่องเหมือนกันนี่ไงช่องนี้ไอ้น้องแต่ว่ายังกดไม่ลงแล้วกลายเป็นว่าขังตัวเองไว้ก่อนครับต้องตั้งสติกันนิดนึงสำหรับ RUOK เมื่อกี้เกือบเจอหุ่นเทอร์โบยิงไปเหมือนกันครับ ขวายิงพื้นกดไปก่อนโอ้คิดว่าเขาจะออกมาตรงนั้นแล้วกำลังจะหาตัวเจอกาง ice wall กันไว้ก่อนครับจะสะบัดขวาก็ยังติด ice wall ไว้ด้วย RUOK พยายามจะหาช่องยิงเหมือนกันออกมามุมนี้ยิงโดนไปนิดหนึ่งครับ RUOK โดนไปแต่ว่าเขาขอแค่เม็ดเดียวเน้นๆก็จะกลับมาได้เหมือนกันครับมีโอกาสจะตีมาเป็น 4-5 หรือเปล่า ขึ้น high ground ไปก่อนครับเจิดเกมซิ่ง เจิดเกมซิ่งจะปีน ice wall อีกแล้วขวา
แล้วโดดลง มาจะยิง โอ้ยโดนไปเกือบตาย
ขวาอีกทีเจิด ล็อกไม่แม่นเท่าไหร่ครับเจิดเกมซิ่ง
RUOK ออกมารีเลือดก่อนนะจังหวะนี้ ตั้งไอวอลรอบตัวครับแล้วก็ เลือดกลับมาเต็มแล้ว ครับเจอนั่งรอบนรถครับกระโดดขึ้นมายังไม่โดนครับยิงไป2นัดแล้วนัด3โดนจนได้
ค่อยๆต่อไปค่อยๆต่อไปเจิด แต่เอาเม็ดเดียวให้ล้มเลยดีกว่าเจิดมันเสี่ยง เดี๋ยวพี่อายุโอเคเขากลับมาได้แล้วเขาขึ้น high ground ไปแล้วนี่จังหวะปี ice wall ได้กดขวาโอเค
โอ้เรียบร้อย
เดาใจถูกนะอันนี้เดาใจถูกนะครับ
ใช่นะครับเมื่อกี้คือเปิดมาโล่งเลยแล้วก็ไม่มีไอซอด้วยนะครับก็เป็นจังหวะแบบเสี้ยววินาทีที่เห็นจังหวะนั้นแล้วก็เลือกที่จะทำได้ด้วย
ก็ซื้อว่าเขาจะออกขวานะครับไม่ได้จะออกซ้ายเพราะซ้ายก็เหมือนจะบัง ice wall กันไปแล้วด้วยครับช็อตเดียวครับเสี้ยววินาทีเดียวครับสายไฮไลท์จะถือกำเนิดครับอีกหนึ่งราวเท่านั้นเจิดเอ้ย
บางทีมันต้องมีการเดาใจกันนะ เพราะว่าอย่างตัว M1887 หรือว่า2คนเนี่ยการยิงมันจะมี delay หน่วงนิดนึงนะครับเราต้องเดาใจว่าเขาจะออกมา
ครับ แล้วตัวละครที่ทั้งคู่ใช้นี่ศึกเพื่อนรักนี่ไงยิงเลย
โอ้ยแต่นี้
เอ้า
เอาเขาเป็นเพื่อนรักกัน
ทำไมอ่ะ ต้องแลกแขนแลกขากันก่อนเหรอเจิด มันจะจบอยู่แล้ว
เราก็ตกใจเอ๊ะนึกว่าเกมบั๊กนะครับไม่ใช่มีการย่อให้กันนะครับทักทายกันนิดนึง
เจิด ไม่รู้อะไรว่าข้างนอกเขาขิงกันหนักเจิดเดิมพันมันสูงเจิด
<laughs> นะครับเราแบ่งทีมเชียร์กันอยู่นะจังหวะนี้นะครับในห้องทีมงานก็เหมือนกันนะครับ
ครับ เอาหน่อยเจิดทีเดียว ดีอีเกิลน่ะแล้วเป็นดีอีเกิลทั้งคู่ เม็ดเดียวอยู่เดาใจเอาโอ้โหแต่ว่าเจอยูเคสนี่ไง
โอ้ยเกือบไปครับจังหวะวันนี้เดี๋ยวเจอนะครับเปิดอาโลนะวิ่งไล่เลยนะครับเปิด skill นี้ได้ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับทำให้เราสามารถวิ่งไล่แล้วก็สร้างความได้เปรียบได้มากขึ้นครับส่วน RUK ก็ยังเก็บ
นี่ไง ครับ
skill ไว้อยู่ยังไม่เปิดใช้ครับ
โอ้โหแล้วสายฟ้าที่มือมันน่ากลัวเหลือเกินโอเคพันยาก่อนโอ้เมื่อกี้2ช่องเต็มๆ2ช็อตครับที่ธนาตัวของเจิดมันจะพลาดไปครับ RUK ก็ยังหลบได้ดีแล้วก็มีสติครบถ้วนแล้วครับ ให้จบตรงนี้เลยเจิดอย่าให้ไปต่อไม่งั้นกำลังใจเขาจะกลับมา
อย่างไรยังเชิงกันอยู่ครับ วงก็เริ่มบีบเข้ามาแล้วนะครับที่ตรงกลางครับ RUK ก็ถอยมาให้นิดนึงนะครับ
ยิงเดาตลอดนะตัวของเจิดนะครับ เนี่ยที่ RUK จะไม่ได้ใช้จ่ายกระสุนแบบนั้น
โอ้ยสวนไปจังหวะนี้ยังไม่โดนอะไรครับ
สวนตัว สายได้เจิด โดนไอวอลบังไว้ครับแล้วอ้อมขวามาหลังต้นไม้ใหญ่ช่องนี้ยังติดไอวอลอยู่แล้วช่องใหญ่อีกหนึ่งรอบไม่ไหวครับยูเควงมันบีมากำลังจะเลื่อนแล้วตัวทางด้านของพี่เจิด
เดี๋ยวเจิดอ้อมมาโอ้โห
ขยับเข้าไปพยายามจะมุดเข้าไปมากขึ้นแต่ว่าก็โดนไอวอลบังไว้ต้องหามุมใหม่ยังหาก็ไม่เจอครับนะตอนนี้แล้วมุมขวาสุดวิ่งกันไปปักไอวอลปักตรงนี้ไปแล้วยิงช่องนี้จบเลยครับ
โอ้โหเรียบร้อยครับ
ช่องสุดท้ายที่ไอวอลมันไปไม่ถึงครับเมื่อกี้คือทางด้านตงเจิดเนี่ยกลางไอวอลไปแล้วเขาขยับตัวเองไปหน้าไอวอลนิดหนึ่งด้วยนะครับทำให้ตัวของจังหวะที่ตัวของไอยูเคเขาจะวางไอวอลเนี่ยมันช้าไปหนึ่งจังหวะเพราะว่าเขาอ้อมมาก่อนนะครับและสุดท้ายครับศึกของโชว์แม็กครับไอเจิดเกมซีเป็นฝ่ายชนะไป